เลยอะเหมือนอาจารย์หนวดเขี้ยวอ่ะ
ครับชอบมันครับชอบลักษณะนี้ครับ
โอ้ไหนลองจับหนวดหน่อยครับลองจับ
เนี่ยครับถ้า
โอ
จ้ริงๆแล้วมันจะต้องทีนี้แดดมันร้อนครับมันก็เลยตกธรรมดาจะค่อนขึ้น
โอ้ นี่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าบนโลกออนไลน์ต้องมีอัตลักษณ์ใช่ไหมต้องสร้างตัวตน
ครับผม ใช่ครับ
ของคุณพี่นอกจากหนวดแล้วนะครับ
ก็มี
ผมสังเกตดู
พระสร้อย
ผมถามแบบตรงไปตรงมาได้ไหมครับ
ครับ
องค์ไหนที่พิทักษ์คุ้มครองตัวเราได้ดีที่สุด
ก็ตัวเราเองครับ
อ๋อ
แต่ทีนี้ว่าก็คือเราชอบพระ
อ๋อ
เราชอบองค์ไหนก็แฝงไม่ได้สนใจเรื่องว่า
อ๋อ
จะคงกระพันอะไรแต่ถึงเวลาก็ตาย ทีนี้ว่าตอนที่
อืม
อย่างที่ครูบาอาจารย์เขาบอกว่า ยิงฟันไม่เข้าคนนะเข้าใจผิดครับเขายิงกันฟันกันอย่าเข้าไป ทีนี้ว่ายิงฟันไม่เข้า ดันทะลึ่งเข้าไปก็เรียบร้อยครับ ยิงฟันไม่เข้าต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
อืม
ยิงฟันไม่เข้านะอย่าเข้าไปเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้ฮะอาจารย์ครูบาเขาไม่ได้บอกว่ายิงฟันไม่เข้าแค่นั้นแหละ
อ่า
แต่เราเข้าไปเขายิงกันตู้มตุ้มเข้าไปก็เรียบร้อยตาย
อ่า
ครับ
ปัจจุบันนี้คุณพี่ทำหน้าที่อะไรครับ
อันนี้อยู่งานวิชาการงานธุรการทั่วไปครับ
ที่ไหนครับ
ศูนย์กรมวิชาการเกษตร
ประจำอยู่ที่
ครับคุ้งกระเบนครับ
คุ้งกระเบน
ครับ
อันเนื่องมาจากพระดำริ
ของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต6
ครับผม โอ้ขอบคุณมากเลยครับถือให้คุณผู้ชมยกให้คุณผู้ชมดูหน่อยนะ โอ้โหนี่นี่นี่ครับ ขอบคุณมากเลยครับผมเป็นฝันตามากผมวันนี้ ถือว่าเป็นมงคลกับผมด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ
มงคลกับทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
จะนำไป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 
ได้พนักตามต่อเอาคืนด้วยครับเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้แฝนยังไงทำไมซึ่งแฝนอีกแบบ
ถ้าแฝนผ้าจริงๆถ้าเราแฝนน้อยๆครับแฝงอย่างนี้ได้แต่ถ้าเราแฝงเยอะๆจะแฝงเงี้ยมันจะกดเส้นครับ
อ๋อ ครับ อ่า โอ
แล้วบางทีมันจะมึน
้ เลยต้องแฝนแบบเฉียง
ต้องสังเกตลองสังเกตคนถ้าลองแฝงเยอะๆเนี่ย พวกนี้คอมันกดเส้นเลือด
ๆครับ
ไม่ค่อยดี มันก็เลยเฉียงๆเพราะเฉียงไม่ได้โดนอะไรครับก็แค่ไหลเราช่วย
วิธีแขวน ครับขอบพระคุณมากครับที่ให้ความรู้ครับ
ครับผม เดี๋ยวพาไป
ไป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 สวัสดีครับ